สวัสดีครับแฟนเพจครับผมปิติสามหนึ่งครับมามามาแฟนเพจครับวันนี้นะครับมีโอกาสดีนะครับได้เช่า เหรียญพัดยศปีหนึ่งหกนะครับอ่าปีหนึ่งหกไปสาเกพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับเดี๋ยววันนี้มันจะแนะนำการดูนะครับเป็นเนื้อเงินทั้งคู่นะครับว่าดูแท้ๆดูกันยังไงนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจง่ายกับรุ่นนี้นะครับติดตามชมครับ ครับก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับส่งรูปไปดูตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้เลยนะครับ พิมพ์แอดก่อนนะครับโอเค วันนี้ที่นำมารีวิวให้ดูเนี่ยเป็นเหรียญพัดยศปีหกนะครับ เป็นเนื้อเงินทั้งคู่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับอันนี้เป็นกล่องเดิมของพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าแต่ถ้าพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กเนี่ยกำมะหยี่ก็จะเล็กลงมาแค่นั้นเองนะครับอ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสนมศักดิ์ของหลวงปู่โต๊ะรุ่นเดียวเลยนะครับโดยให้กองกษาปณ์เป็นผู้จัดสร้างนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเนื้อข้อมูลคร่าวๆก่อนนะครับรุ่นนี้ประกอบไปด้วยเนื้อทองคำนะครับ สร้างอย่างละเล็กใหญ่นะครับทองคำสี่สิบองค์เนื้อเงินอย่างละห้าร้อยองค์นวะ หนึ่งพัน องค์และก็ทองแดงอย่างละ ห้าพัน องค์นะครับมาโอเคครับแฟนเพจไหมครับเนื้อเงินเนี่ย เล็กกับใหญ่เนี่ยจะมีขนาดแตกต่างกันพอสมควรนะครับอ่าโดยเนื้อเงินเป็นพระที่ดูง่ายนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวดูนะครับอ่า เห็นไหมครับ พิมพ์เนี่ย จะไม่พิมพ์เนี่ยจะถอดใกล้เคียงกันนะครับแต่ รูปแบบจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเนื้อเงินให้ดูกันดูความแท้นะครับเนื้อเงินเนี่ยการดูความแท้นะครับแฟนเพจนี่นะครับเนื้อเงินส่วนใหญ่นะครับจะมีความสวยอยู่สองแบบไม่ได้ผิวน้ำทองกับผิวออกลุงๆหรือผิวกลับแบบนี้นะครับต่อกอดต่อคอต่อเต่าอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับจะมีเสี้ยนวิ่งขวางนี้นะครับอ่าตรงนี้พวกนี้เม็ดติดในพิมพ์นะครับ อืมนะครับ จักรแลนี่จะไม่มีเนื้อเกินเลยนะครับ อ่าเนื้อเงินนี่ดูง่ายครับเสี้ยนจะเยอะนะครับอ่า เนื้อเงินเป็นโลหะอ่อนนะครับต่อมานี่เป็นรูปปิงปองเลยนะครับนูนด้านหลังจะเป็นลักษณะเสี้ยนเสี้ยนลงมาอย่างเดียวนะครับ อ่าและตามร่องพวกนี้จะคมลึกมากเลยนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นจุดตายของเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับอ่าคือตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นฟันเฟืองนะครับ อืมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ดูง่ายเลยนะครับ นี่นะครับ คอต่อเต่า อ่าดูง่ายเลยครับดูเสี้ยนนะครับ อ่าต่อไปนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กเนี่ย แฟนเพจก็ให้เข้าใจง่ายๆก็จะ ต่อโค้ดอยู่บริเวณเดียวกันนะครับ นะครับตรงศีรษะหลวงปู่นี่จะมีสเกลนะครับพิมพ์เล็กนี่จะมีสเกล ติ๊กติ๊กติ๊ก แล้วก็ตรงนี้ติ๊กติ๊กติ๊กลงมานะครับอ่า และด้านหลัง จะเป็นบล็อกด้านหลัง เอ่อเสี้ยนจะเป็นตารางตารางนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวดูนี่ก่อน อืม อืมนี่นะครับเสี้ยนจะเป็นตารางตารางนะครับ พิมพ์ใหญ่จะเป็นเสี้ยนลงมาอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นพิมพ์เล็กนี่ก็เป็นตารางตารางเห็นไหมครับ อ่าจุดตายของอันนี้ก็จะพลิกมาด้านนี้นะครับ คนละมุมกันนะครับ ดูอย่างนี้เลยนะครับแฟนเพจ จบครับ ก็แฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปให้ดูได้ทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายเข้ามาให้ชมก่อนได้นะครับเข้าไปที่ไลน์นะครับ กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับแล้วก็เข้ามาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า แอดก่อนนะครับ แอด พี ไอ ที ไอ และก็สามหนึ่งนะครับแล้วก็กดค้นหาครับโอเคครับหลวงปู่โต๊ะปีสามหนึ่งนะครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับอ่ากดแชทได้เลยครับโอเคครับส่งรูปเข้ามาให้ชมได้เลยครับขอบคุณครับ